สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในตอนที่ 2 ของทบทวนความรู้สอบเข้าม.4 ชุดที่ 1 เริ่มจากข้อที่ 6 นะครับ จะเป็นโจทย์ปัญหา เขาบอกว่าด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งยาวเป็น 2 เท่าของด้านกว้าง ถ้าความยาวของด้านยาวลดลง 5 เซนและด้านกว้างเพิ่มขึ้น 5 เซน จะทำให้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพิ่มขึ้น 75 ตารางเซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมที่มีส่วนสูงและฐานยาวเท่ากับความยาวของด้านกว้าง และด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้น มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร เพื่อตรงนี้ดูให้ดีฮะ เขาพูดถึง2รูปคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสามเหลี่ยม โดยให้ความสัมพันธ์ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาก่อน ว่าด้านยาวจะยาวเป็น 2 เท่าของด้านกว้าง แต่ถ้าด้านยาวลดลง 5 เซนด้านกว้างเพิ่มขึ้น 5 เซนพื้นที่เพิ่มขึ้น 75 ตารางเซนติเมตรนี่คือเงื่อนไขแรก แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่โจทย์ถามคือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ จะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร โดยรูปสามเหลี่ยมนั้นมีส่วนสูงนะครับและฐานยาวเท่ากับด้านกว้างนะครับและด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนั้น อยากทราบว่ามีพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกี่ตารางเซนติเมตร อันดับแรกเรามาดูความสัมพันธ์ก่อนครับครูบอกว่าอันดับแรก 1 เงื่อนไขแรกครับ ถ้าอันนี้กว้างนะครับ อันนี้ยาว ให้กว้าง x ยาวก็ต้องเป็น 2 เท่าคือ 2x เงื่อนไขแรกฮะเพราะบอกว่าด้านยาวยาวเป็น 2 เท่าของด้านกว้าง ถูกไหมครับ ถ้าเงื่อนไขนี้ครับ พื้นที่เท่ากับ x คูณ 2x ได้ 2x กำลัง 2แต่เงื่อนไขที่ 2 ครับ กว้างกับยาวเป็นอย่างไร กว้างเพิ่มขึ้น 5 เซนเป็น x บวก 5 แต่ด้านยาวเป็นไงครับ ลดลง 5 เซนก็ต้องเป็น 2x ลบ 5 แล้วพื้นที่ของกรณีนี้ล่ะ ก็จะเป็น x บวก 5 คูณกับ 2x ลบ 5 เพราะตามเงื่อนไขคือกว้างคูณยาวถูกต้องไหมครับ ทีนี้ เขาก็พูดต่อไปว่าจะทำให้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพิ่มขึ้น 75 เซนติเมตร นะครับ ถ้าด้านยาวลดลง 5 ด้านกว้างเพิ่มขึ้น 5 ความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ เพิ่มขึ้นก็ต้องเอารูปที่มันเยอะกว่า ถูกไหมก็คือไอ้รูปหลังเนี่ย ก็คืออะไรครับ x บวก 5 คูณกับ 2x ลบ 5 อันนี้คือพื้นที่ของไอ้กรณีที่ 2 ไปลบกับพื้นที่ของกรณีที่ 1 ก็คือ 2x กำลัง 2 ซึ่งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ 75 นั่นเองครับ งงไหม พื้นที่รูปที่ 1 ลบกับพื้นที่รูปที่ 2 ไม่ใช่ขออภัยฮะต้องพื้นที่รูปที่2นะอันที่2อ่ะอันหลังอ่ะลบกับพื้นที่รูปที่1นะครับจะได้75เพราะมันเพิ่มขึ้นมันก็เลยเยอะขึ้นนะครับขอโทษที ทีนี้มันคูณกันครับก็กระจายเข้าไปครับ x คูณ 2x ได้ 2x กำลัง 2 x คูณลบ5ได้ลบ 5x นะครับ5คูณ 2x ได้ 10x 5คูณลบ5ได้ลบ25นะครับแล้วก็ลบกับ 2x กำลัง 2เท่ากับ75 2x กำลัง 2ลบ 2x กำลัง 2ตัดกันได้ นะครับ ลบ 5x บวก 10x เหลือ 5x นะครับอันนี้กลายเป็น75บวก25 75บวก25ได้100นะครับ 5x เท่ากับ100 x เดียวจะเท่ากับ100หาร5ได้20ที่โจทย์อยากรู้อะไรครับอยากรู้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมไอ้ทีฮะอยากรู้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ไปดูครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยม พื้นที่ รูป สามเหลี่ยม จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูงแต่ฐาน เท่ากับความยาวด้านกว้างกว้างคือ x แต่ x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็น20ก็เป็นคูณ20คูณสูง อ๋อขออภัย ทำไมนะ รูปสามเหลี่ยมมีส่วนสูง ก็กับด้านกว้างถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสูงก็คือ x นะครับและฐานก็ต้องยาวเท่ากับด้านยาว ด้านยาวเป็น 2x แต่ x คือ 20 ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 40 เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณ20คูณ40 2ตัด20เหลือ10 10คูณ40ได้400นะครับตาราง เซนติเมตรครับ ตอบข้อ คอควายครับข้อที่6โอเคไหมลองดูซิ ข้อ6ผ่านนะครับ ต่อไปข้อที่7อันนี้เป็นในส่วนของ รากที่2เหมือนเดิมครับรากที่2ก็คือ จำนวนใดยกกำลัง2สามารถถอดรากได้ ก็คือถอดออกมาได้ หรือบางคนบอกว่าเหมือนติด อยู่ในคุกครับ จะออกจากคุกได้ต้องจ่ายค่าปรับโดยการยกกำลังสอง จากโจทย์ก่อนครับวงเล็บ รากที่2ของ5บวกกับ รากที่2ของ20บวกกับรากที่2ของ45บวกกับ รากที่2ของ80บวกกับรากที่2ของ125แล้วก็บวกกับรากที่2ของ180ทั้งหมดยกกำลังสอง ไอ้รูท5หรือรากที่2ของ5ถอดไม่ได้แล้วก็ค้างเอาไว้ บวกกับ20 20มาจากอะไรครับ4คูณ5ได้20แต่4ก็คือ2กำลัง2ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะถอดออกมาได้ก็คืออะไรครับ2รูท5ซึ่งแนวโน้มเนี่ยมันจะติดรูท5แนวโน้มจะติดรูท5เพราะฉะนั้นเอา5ไปหารเลยฮะ5คูณอะไรได้45 9 9ก็คือ3กำลัง2นั่นเองเห็นไหม เอามาเดี๋ยวลองถอดก่อนเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนก็ได้ครับ80เอา5ไปหารครับ5 1 5 5 6 30ได้16 16ก็คือ4กำลัง2 125เอา5ไปหารครับ5 2 10 5 5 25ได้25 25ก็คือ5กำลัง2เห็นไหม180เอา5ไปหารนะ5 3 15เหลือเศษ3 5 6 30 36ก็คืออะไรครับ6 6 3 6ก็คือ6กำลัง2นะ ถอดได้แล้ว ก็จะกลายเป็นอะไรบ้างครับ3รูท5บวก4 รูท5บวก5รูท5บวก6รูท5ทั้งหมดยกกำลัง 2 ก็บวกครับรูท5สัมประสิทธิ์มันคือ1 1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10 10บวก5เป็น15ถูกไหมครับ15บวก6เป็น21รูท5แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2มันก็จะกลายเป็น21กำลัง2คูณกับรูท5กำลัง2มีค่าเท่ากับ5นะครับแล้ว21กำลัง2ได้441ไปคูณกับ5นะครับ5 1 5 5 4 20 5 4 20ใช้2เป็น22ก็ได้ 2,205 ตอบข้อขอไข่ครับโอเคไหมข้อ7ไม่ยากนะครับถ้าจับหลักได้ข้อ7เนี่ยไม่ยากนะครับบางคนอาจจะกังวลเรื่องการถอดรากแต่ถ้ามีเวลาครูก็จะมา เพิ่มเติมในส่วนของหัวข้อรากที่2หรือกรณที่2มันจะมีวิธีอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือ สูตรคูณต้องแม่นนะ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่8ครับ ข้อที่8กำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนจริง นะครับ A กระทำกับ B A กระทำกับ B นะครับตรงดอกจันนะครับจะเท่ากับ A คูณกับ A ลบ B มันเป็นเงื่อนไข นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการดำเนินการเป็นเงื่อนไขที่เขากำหนดมาให้เรา ให้หาค่าของอะไรครับ5กระทำกับวงเล็บ8กระทำกับ3ทีนี้เราก็ต้องหาค่าในวงเล็บก่อนครับโอเค8กระทำกับ3จะมีค่าเท่ากับ8วงเล็บ8ลบ3 8ลบ3ได้เท่าไหร่8ลบ3ได้5แล้วก็8คูณ5เท่ากับ40เห็นไหมครับแสดงว่าในวงเล็บเนี่ยได้เท่าไหร่ละ ได้40เราก็มาหาต่อครับเพราะฉะนั้น5กระทำกับวงเล็บ8กระทำกับ3ก็จะมีค่าเท่ากับ5กระทำกับ40ตามเงื่อนไขก็จะได้อะไรครับ5วงเล็บ5ลบ40นะครับ5ลบ40ได้ลบ35จากนั้นครับ5คูณกับลบ35มีค่าเท่ากับ ลบ175ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับข้อที่8 ต่อไปนะครับ ข้อที่ 9 โจทย์บอกว่าเครื่องบินลำหนึ่งครับมีที่นั่งผู้โดยสารชั้น VIP นะครับชั้น VIP จำนวน 2m ลบ 3n บวก k ที่นั่งผู้โดยสารชั้นประหยัดจำนวน 3m บวก n ลบ k ถ้าเครื่องบินลำนี้มีที่นั่งผู้โดยสารทั้งสิ้น อันนี้คือผู้นั่งที่นั่งผู้โดยสารนะครับพูดไม่ชัด ที่นั่งผู้โดยสารทั้งสิ้นก็คือทั้งหมดเนี่ยคือ 8m บวก 7n ลบ k อยากทราบว่าจะมี ที่นั่งผู้โดยสารในชั้นธุรกิจ มีจำนวนกี่ที่นั่ง คือมีทั้งหมด 3 ประเภท VIP ประหยัดและก็ธุรกิจนะครับโดยที่โจทย์กำหนดค่าอะไรมาให้ครับ m เท่ากับ 52 n เท่ากับ 18 และ k เท่ากับ 98 จริงๆข้อนี้ถือว่าง่าย ง่ายยังไงอะ เรารู้ไหมว่าเครื่องบินลำนี้ ได้บรรจุสามารถบรรจุผู้โดยสารทั้งหมดกี่ที่นั่งนี่ไงครับตรงนี้ทั้งหมดกี่ที่นั่ง โจทย์บอกแล้วว่า VIP เท่าไหร่ 2m ลบ 3n บวก k ชั้นประหยัด 3m บวก n ลบ k อยากรู้ชั้นที่เหลือ ถูกไหมครับตามหลักการคือทั้งหมดมาตั้งลบไอ้2ชั้นก็จะเหลืออีกประเภทหนึ่งทันที m n k โจทย์กำหนดมาให้อีกเพราะฉะนั้นเราก็ แยกทีละชั้นครับ ชั้น VIP ก่อน ชั้น VIP ได้กี่ที่นั่งครับจาก 2m แต่ m คือ 52 นะครับลบ 3n n คือ 18 บวก k คือบวก 98 นี่ได้แล้วครับเห็นไหม ต้องคิดครับ2คูณ52ได้104นะครับลบกับ3คูณ18คือ54บวกกับ98นะครับ เท่ากับ148จากนั้นมาดูอะไรครับชั้นประหยัด ชั้นประหยัดเขาบอกว่าอะไรครับ 3m m คือ52บวก n n คือ18ลบ k k คือ98นะครับก็จะได้156บวก18ลบ98เท่ากับ76จากนั้นครับ ที่นั่งทั้งหมด ที่นั่ง ที่นั่งทั้งหมดได้อะไรครับ 8m m ก็คือ52บวก 7n นะครับ 7n n คือ 18 ลบ k k คือ 98 จะเท่ากับ 416 บวกกับ 126 ลบ 98 นะครับ จะได้ว่าทั้งหมดบรรจุได้หรือมีที่นั่งทั้งหมด 444 ที่นั่งครับ เพราะฉะนั้นครับที่เหลือก็คือชั้น ธุรกิจ ชั้นธุรกิจล่ะได้กี่ที่นั่ง นะครับก็เอาทั้งหมดก่อนคือ 444 ลบกับ 148 แล้วก็ลบกับอะไรครับ 76 ครับ จะได้ออกมาก็คือ 220 ครับเป็นคำตอบ ตอบข้อขอไข่นะครับ ข้อที่9เห็นไหมข้อนี้ถือว่าง่ายนะถือว่าง่ายนะข้อที่9ต่อไปครับข้อ10ข้อ10เป็นในเรื่องของ เลข ผู้นามนะครับใช้ความรู้ของกำลังสองสมบูรณ์ผลต่างกำลังสอง ทบทวนก่อน จำได้ไหม ผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสอง หน้าให้แทนตัว A หลังให้แทนตัว B นะครับเขาบอกว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง มีค่าเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง โอเคไหมทีนี้เราก็มาแยกตัวประกอบจากตรงนี้ดูครับ แยกไงเรามาดูซิ จากวงเล็บ นะครับ 3m ลบ n ทั้งหมดกำลัง 4ลบกับ วงเล็บ m ลบ 3n ทั้งหมดกำลัง 4จัดรูปใหม่นะครับดูให้ดีนะ เป็น 3m ลบ n ทั้งหมดกำลังสองแล้วทั้งหมดกำลังสองอีกทีหนึ่งเพราะเดี๋ยว2คูณ2กลายเป็นอะไร4ลบกับ m วงเล็บนะครับวงเล็บโทษทีวงเล็บ m ลบ 3n ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ทั้งหมดกำลังสองอีกทีหนึ่ง ถ้ามองแบบนี้มันจะได้แล้วนะครับ นี่อันนี้มองทั้งก้อนนี้เป็นหน้า กำลังสองลบกับก้อนนี้เป็นหลัง ทั้งหมดกำลังสอง นะครับก็จะได้เดี๋ยวขออนุญาตลองเปลี่ยนสี จะเห็นทีละบรรทัด จะได้อะไรครับหน้า หน้าก็คือ วงเล็บ 3m ลบ n ทั้งหมดกำลังสอง ลบหลัง ก็คือวงเล็บ m ลบ 3n ทั้งหมดกำลังสองหน้าลบหลัง คูณกับหน้าคือ 3m ลบ n ทั้งหมดกำลังสอง บวกหลังคือ m ลบ 3n นะครับ ทั้งหมดกำลังสองนะนี่คือผลต่างกำลังสองนะครับแล้วเราสังเกตต่อไปว่า อันนี้คือหน้ากำลังสอง ลบกับหลังกำลังสองใช่ไหม ก็ใช้ผลต่างกำลังสองเหมือนเดิมครับกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ อะไรเอ่ย หน้า 3m ลบ n ลบหลังกระจายลบเข้าไปลบ m ลบจะลบเป็นบวก 3n คูณกับหน้า 3m ลบ n บวกหลังคือบวก m ลบ 3n โอเคไหม โอ้ยาวเลยนะ จากนั้น อันต่อมา เนี่ยครับ 3m ลบ n ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย อันนี้ตกกำลังสองไปนะครับใส่ผิดที่ขอโทษทีนะครับ กำลังสองต้องใส่ตรงนี้ นะ อันนี้ต้องลบโทษนะครับโอเค อ่ะทีนี้สังเกตครับไอ้วงเล็บหลังตรงนี้บรรทัดสีเขียวเนี่ยมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะครับ กำลังสอง สมบูรณ์ นะครับมี ที่เป็นบวกกับที่เป็นลบก็จะกลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกกับหลังกำลังสอง อีกอันหนึ่งครับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้าอ๋อขอโทษทีอันนี้ต้องเป็นบวกนะครับขอโทษทีฮะ เอาใหม่นะ หน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแต่ถ้าเป็นลบครับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองจะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้า หลังแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองถ้าสังเกตเห็นว่ามันจะเปลี่ยน นี่ตรงเครื่องหมายนี้ นี่จะเปลี่ยนตรงเครื่องหมายนี้เห็นไหมครับ ถ้าลบก็เป็นลบถ้าบวกก็เป็นบวกแค่นั้นเอง นะครับทีนี้เราก็มาต่อครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ หน้ากำลังสองของอันนี้ ก็เป็น 9m กำลัง2ลบ2หน้าหลัง 6mn บวก n กำลัง2โอเคไหมครับ บวกกับ อันนี้ครั้งกำลัง2สมบูรณ์เหมือนกันครับ หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังก็เป็น 6mn แล้วก็บวกหลังกำลัง2ได้ 9n กำลัง2ครับ เห็นไหมอ่ะมาดูต่อ นะครับมาดูต่อ 3m ลบ m 3m ลบ m เหลือ 2m นะครับลบ n บวก 3n ได้ บวก 2n ต่อมาครับ 3m บวก m ได้ 4m ลบ n ลบ 3n ได้ลบ 4n นะครับจากนั้น 9m กำลังสองบวกกับ m กำลังสองได้ 10m กำลังสอง นะครับ แล้วก็ลบ 6mn ลบ 6mn ได้ ลบ 12mn นะครับ n กำลังสองบวก 9n กำลังสองได้บวก 10n กำลังสองครับ เห็นไหม จากนั้น สังเกตอะไรอีก พจน์ไหนมีตัวประกอบร่วมเราก็จะดึงออกมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนื้อที่ไม่พอ เราดูพจน์นี้ก่อน มีอะไรครับ2กับ2อันนี้ก็มี4กับ4ส่วนอันนี้10 12 10ตัวประกอบร่วมก็คือเท่าไหร่ครับ2ดึงออกมาได้ไหมอ่ะครูยังใช้บรรทัดต่อลงไปนะครับ เดี๋ยวเอาเป็น สี นี้มองเห็นไหมเท่ากับ อันนี้ดึง2ออกมาครับ ก็เป็น2วงเล็บ m บวก n นะครับอันนี้ก็ดึง4ลงมา ก็เหลือ m ลบ n โอเคไหม แล้วข้างหลังดึง2ออกมานะครับก็จะเหลือ 5m กำลัง2ลบ 6mn บวก 5n กำลัง2ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ไอตัวที่เราดึงออกมามันสามารถนำมาคูณกันได้ ได้แก่อะไร2 4 2นะครับ2คูณ4เป็น 8 8คูณ2เป็น 16 นะครับ ก็จะเท่ากับ 16 วงเล็บ m บวก n วงเล็บ m ลบ n แล้วก็วงเล็บ 5m กำลัง2ลบ 6mn บวกกับ 5n กำลัง2เดี๋ยวเรามาดูซิมันตรงกันไหนบ้างทุกอันมี 16 แต่ว่ามันต้องเป็น m บวก n กับ m ลบ n ไอ้นี้มีบวกทั้งคู่ไม่ใช่กอไก่ไม่ใช่ ขอไข่ก็บวกตัวลบตัวคอควายก็บวกตัวลบตัวงองูบวกทั้งคู่ไม่ใช่ นะครับจอจานก็ยังบวกตัวลบตัวเอาละทีนี้ต้องเป็น 5m กำลัง2ครับ พิจารณาขอคอและจอนะ แล้วก็ลบ 6mn ครับ ขอไข่มัน m ตัวเดียวมันเป็นบวกตัดทิ้ง เหลือคอควายกับงองูครับลบ 6mn แล้วก็บวก 5n กำลัง2ตอบข้อ คอควายครับเสร็จแล้วครับ ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10สำหรับ ตอนที่ 2 ชุดที่ 1นะครับในทบทวนความรู้ ก่อนสอบเข้าม.4 ก็ช่วงนี้นะครับเป็น ช่วงที่เราจะต้องเตรียมตัวส่วนเรื่องประกาศสอบของแต่ละโรงเรียนนั้นยังต้องรอทางสวทนะครับแจ้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าจะใช้กำหนดการเมื่อไหร่นะครับแต่ยังไงก็ต้อง ให้ทุกคน ดูแลสุขภาพนะครับ ก็ อยู่กับบ้านนะครับอ่านหนังสือเยอะๆ แล้วก็ ทบทวนเนื้อหาเก่าๆด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาครูก็จะมาเพิ่มเติมนะครับ ในช่วง ที่เหลือ นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ